ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ้ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กุ้งแช่แข็งที่ซื้อมาจากตลาด เตรียมเอาไปละลายน้ำค่ะ เราใช้ไม้พายนะคะ ไม่ใช้มือจะได้ไม่เจ็บมือ เทน้ำทิ้ง ใส่เกลือ ใส่น้ำค่ะ คนให้เกลือละลาย เสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้ง ตอนนี้นะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ละลายในน้ำ แล้วเราก็เทลงบนกุ้ง ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้งค่ะ สะเด็ดน้ำ ได้กุ้งที่สะอาดและไม่คาวแล้วนะคะ ส้มกุ้งที่หมักได้ที่แล้ว ส้มกุ้งสูตรนี้ หมักแบบแหนม ใส่ข้าวเหนียว เกลือ และกระเทียม หมักใช้เวลา สามถึงเจ็ด วัน แล้วแต่อุณหภูมิ ที่อังกฤษใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน ไข่ไก่ก่อนนำมาใช้ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราตีไข่ให้แตกค่ะ ใส่ส้มกุ้ง คนให้เข้ากัน เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะ เพราะว่าส้มกุ้งเขามีความเปรี้ยวและเค็มอยู่แล้ว เช็คดูน้ำมันนะคะว่าร้อนหรือยัง ร้อนแล้วเราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เวลาทอดต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเขามีน้ำตาล จะทำให้ไข่ของเราไหม้ง่าย เวลากลับด้านนะคะ ต้องค่อยๆกลับนะ เพราะว่าเขาจะมีความนิ่มอยู่ในตัวค่ะ เสร็จแล้ว ไข่เจียวส้มกุ้ง หรือว่าไข่เจียวแหนมกุ้ง หอม น่าทานมากๆเลยค่ะ อร่อยไม่รอแล้วนะ ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ้ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ